สวัสดีชาวราศีกรกฎ คือกลางเดือนเกิดกลางเดือนกรกฎาคม จนถึงกลางเดือนสิงหาคมคำว่ากลางเดือนก็คือระหว่างวันที่ 13 14 15 16 17 13 14 15 16 17 ของทุกเดือน มันมีการเปลี่ยนแปลงของดาวอาทิตย์แต่ยกเข้าระหว่าง 13 14 15 16 17 ไม่เท่ากันแต่ละราศี โปรดตรวจ วันที่เกิดของคุณกับพ.ศ.เกิดเป็นราศีนั้นราศีนี้รวมถึงวันที่ 13 14 15 16 17 กรกฎาคม แล้วก็ 13 14 15 16 สิงหาคม ราศีของท่านยังเป็นราศีกรกฎหรือเปล่า ส่วนวันที่ 20 21 22 23 เหล่านี้ไม่มีปัญหา วันที่ 1 2 3 ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้ว ท่านลัคนาราศีกรกฎ ตอนนี้ ปี 2568 2568 มันเป็นเลขที่สวยงามมาก กับ ภาพรวม กับ 90% 2568 มันดีสำหรับ คนอยู่ 7 วัน นะคะ มันอาจจะมีผลเสียเล็กๆหรืออาจจะต้องมีวิบากกรรมการแก้ไขหรือบางสิ่งบางอย่างไหมสำหรับคนเกิดวันศุกร์เท่านั้น นอกนั้น 7 วันก็คือมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเลยแค่เลข 2568 นะคะ ถ้าวิเคราะห์ออกมาถ้าตีความออกมาในสูตรของดิฉันก็เรียกว่า ค่อนข้างจะเป็นผลบวกสำหรับประชากรแล้วก็ประชาชนทั่วโลก แล้ว ดาวตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นดาว การลงทุน การสังคม การเงินการทรัพย์ ความรักความอบอุ่นและความสุข ท่านกำลังทำมุม กับทุกประชากรบนโลกใบนี้ มันมองในด้านดีหรือไม่ ราศีของท่าน ลัคนาของท่านชาวกรกฎอยู่ในข่ายบวกมากกว่าเพื่อน อยู่บวกมากกว่าเพื่อนเพราะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักความสุขการเงินการลงทุนและดาวแห่งสันติภาพในพื้นดวงชะตาของท่านมาจาก เรือนภพที่ดี แต่ดวงของท่านที่เอามาจากวันเกิดจะมาจากภพที่ดีหรือไม่นั่นคือรายย่อยคำทำนายส่วนบุคคล แต่ภาพรวมที่ดิฉันไม่ได้เจาะจงรายบุคคลดิฉันภาพรวมของดวงดาวที่เคลื่อนณขณะนี้ดาวศุกร์ท่านมาจากเรือนภพที่ดี เข้าสู่เรือนภพที่ดีตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2568 จนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2568 กี่เดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภา4เดือนเต็ม นะคะตอนนี้มาเดือนครึ่งละตอนนี้มาเดือนครึ่งละ ดังนั้นเหลือเวลาอีก2เดือนครึ่ง คนโชคดี การเงินการทองความสุขแฮปปี้ลันลาโอ้สารพัดอย่างเลยนะคะอยู่ในข่ายสารพัดอย่างที่ท่าน จะประสบผลสำเร็จ แต่ สำหรับท่านที่มาใหม่นะ การที่ดาวมฤตยูชั่ว7ทีดี7หนเข้าสู่เรือนภพที่11ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎแรกๆเลย แรกๆที่ดิฉันทำนายเกี่ยวกับมฤตยูเนี่ย คือคนที่โชคดีที่สุดก็คือคนเกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎแต่มันไม่ทั้งหมดไงคะคำทำนายมันไม่ทั้งหมดสำหรับประชากรทุกคนบอกว่ามันจะโชคดีนู่นนี่นั่นถ้าคนเกิดความโชคร้ายล่ะมันมีความโชคร้ายนี่คะคนเราอะ แล้วพื้นดวงของแต่ละท่านก็ไม่รู้ว่าดาวพื้นเดิมที่เอามาจากวันเกิดคือบุญบาปของท่านน่ะเป็นอย่างไร แต่ภาพรวมสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คนส่วนมากจะต้องอยู่ในที่ดีแล้วตอนนี้ ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสบดีซึ่ง เราเรียกว่าเกษตรสลับเรือนในหลักของโหราศาสตร์ไทยคือย้ายที่กัน แต่ทั้งสองดาวถามว่าเอาดาวศุกร์ก่อนซึ่งตอนนี้ มันทำมุมที่ดี แต่มันจะดีมากดีน้อยขึ้นอยู่กับ คนเกิดแต่ละวันด้วย คนเกิดวันอาทิตย์ ก็อยู่ในข่าย แก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่ากำลังแก้ปัญหากำลังเป็นลิงแก้แหไหมบางคนหรือไม่ก็กำลังเพียรพยายามที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จหรือเปล่า นะคะสำเร็จหรือเปล่า ปัญหาในอนาคต มันคือบททดสอบตอนนี้คนเกิดวันอาทิตย์ ดาวมันกำลังบอกว่าเธอจะเสียชื่อ เสียเสียงหรือเปล่า หรือ ถ้าบอกว่า สิ่งที่กำลังแก้ปัญหาอยู่ตอนนี้จะนำพาให้ชีวิตมันกระเจริญเติบโตได้รับการยอมรับ แล้วก็อิทธิพลบารมีของคุณจะแผ่ขยายตอนนี้ค่ะใครมีปัญหาอยู่ขอให้ตั้งใจแก้ ขอให้ตั้งใจแก้หรือคิดว่าปัญหานี้มันจะต้องยากแน่นอนอันไหนสละเรือได้สละนะคะ แต่ถ้าบอกโอ้โหมันเหมือนหนีปัญหาเลย ขอให้ท่านการที่ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมีนลัคนามีนครั้งนี้คนเกิดวันอาทิตย์ขอให้คุณพิจารณาให้รอบคอบในการใช้ชีวิตณปัจจุบันนี้มีเวลาอีก2 เดือนครึ่งที่จะตัดสินใจ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นี่โหแบบ บางสิ่งบางอย่าง กำลังนำไปสู่รายได้เป็นกอบเป็นกำ ถ้าบอกว่าเพียรพยายามมุมานะที่จะเจริญรุ่งเรืองณขณะนี้ณขณะนี้ โอ้ อุตสาหะมากเลยเพียรมากเลยการต่อสู้การแข่งขันเพื่อที่มองข้างหน้า เราจะได้ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างถ้าคนดวงดีสำเร็จแน่นอน ถ้าคนดวงดีสำเร็จแน่นอน คนดวงดีมันมาจากอะไร มาจากพื้นดวงดาวที่เอามาจากวันเกิด มันเป็นบวก มากกว่าผลลบ แต่ถ้าใครบอกว่าเพียรพยายามที่จะเจริญรุ่งเรือง เพียรพยายามที่จะดีเก่ง หรือเพียรพยายามที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลในอนาคตไหม อยู่ที่พื้นดวงด้วยนะคะว่าทำแล้วสำเร็จหรือรุ่งริ่ง คนเกิดวันอังคาร กำลังพิจารณาเรื่องงานอย่างหนักเพื่อที่จะก่อเกิดรายได้ แล้วก็สร้างความมั่นคงในอนาคตบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่ขยันอยู่ตอนนี้หรือที่ดาวมันบังคับว่ากำลังก่อร่างบางสิ่งบางอย่างกำลังก่อสร้างบางสิ่งบางอย่าง กำลังขยันขันแข็งมุมานะเนี่ยค่ะ มันดาวข้างหน้ามันจะบอกว่าเธอจะสำเร็จหรือเปล่ามันจะสร้างบางสิ่งบางอย่างสำเร็จแน่หรือมันจะสร้างผลรายได้เพื่อไปก่อเกิดชิ่งไปที่ผลรายได้หรือการเงินได้จริงหรือเปล่า พื้นดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นตัวกำหนดคนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันมันคือการ ลงทุนลงแรงบางสิ่งบางอย่าง มันกำลังคิดอย่างหนัก นะคะมันกำลังคิดอย่างหนักว่า สิ่งที่จะตอบแทนกลับคืนเรามาน่ะ มันจะเป็นก่อเป็นกรรมเหมือนที่คิดไหม โดยเฉพาะเรื่อง การ แบ่งปัน การลงทุนครั้งนี้เราจะได้ประโยชน์ไหมหุ้นที่เราลงไปหรือเราลงไปเต็มที่แล้วอ่ะผลรายได้อ่ะ มันจะกลับมาเป็นกอบเป็นกำเพียงใด ปัญหา ใหญ่ ของคนเกิดราศีเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันอ่ะไปต่อกันวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีตอนนี้ค่ะด้านดีด้านดีด้านดีนะ คุณกำลังได้รับบุญเก่าบางสิ่งบางอย่าง เดือนครึ่งมาเนี่ย มันมีอะไรสิ่งที่เป็นดีๆเข้ามาไหมหรือใครมาเสนออะไรไหมหรือคุณคิดบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะ โดยเฉพาะเรื่องงานตำแหน่งงาน หรือโดยเฉพาะผลรายได้ เรื่องเงินบางสิ่งบางอย่าง เอาอย่างนั้นนะคะ หรือถ้าบอกว่า เราอยากได้บางสิ่งบางอย่าง เราอยากทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราจะไปดีไม่ไปดีหรือด้านร้ายคุณกำลังถูกกดขี่ข่มเหงบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณกำลังตัดสินใจว่าเอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะ ดาวการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณคือดาวราหูจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในหลังวันที่5พฤษภาคม2568ไปดีหรืออยู่ดี ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลคนเกิดวันศุกร์ ตอนนี้คุณกำลังอิ่มเอิบเลย คุณกำลังแฮปปี้คุณกำลังหลั่นล้าเลย คุณกำลังแบบโอ้สดชื่นโอ้ยมองไปทางไหนก็เหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ เหมือนที่ดิฉันบอกทุกคลิปคนเกิดวันศุกร์ขอให้ระวังและตั้งรับ ไอ้ที่สุขๆอยู่ตอนเนี้ย มันจะกลายจากสุขขอไข่ จากสุขขอไข่มันจะกลายเป็นสุขกอไก่อยู่หรือเปล่า เพราะธรรมชาติของดาวศุกร์ มันคือการเสพติดความสุข สุขขอไข่ติดสุขมากๆกลายเป็นสุขกอไก่สุขกอไก่มันก็ ถ้าย่างมันก็ไหม้ ถ้าต้มน้ำก็เหือดกลายเป็นไฟไหม้ ดังนั้นในขณะเนี้ยที่ท่านมีสิ่งดีๆเข้ามาหันหน้าหันหัวไปทางไหนก็รู้สึกว่าชีวิตมันเจริญเติบโต ดาวเจ้ากรรมนายเวรของคุณกำลังเข้าบ้านตนเอง มันอาจจะเป็นกลลวงบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าสายการลงทุน ดูซิว่าโอ้โหกำลังคิดเรื่องการตลาดหวยหรือตลาดหุ้นก็แล้วแต่ ตลาดคริปโตก็แล้วแต่การข้างหน้าค่ะดาวเจ้ากรรมนายเวรมันจะเข้าบ้านตนเอง ถามว่ามันจะมีเหตุเพศภัยไหม คือด้านร้ายอ่ะมันคือการพลาดหวังผิดหวังสูญเสียการเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นช่วงนี้พิจารณาการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ท่านเกิดวันศุกร์ราศีกรกฎลัคนากรกฎท่านเป็นสายทานบารมีที่อยาก จะสุขสบายที่สุดเท่าที่จะสุขได้แต่ดาวเจ้ากรรมนายเวรก็เข้าบ้านในรอบ18ปีก็ขอให้ดูแลตนเอง คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยโหวิถีชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างหนักเลยตอนนี้ รู้สึกมันแช่มชื่นหัวจิตหัวใจหัวสมองโอ้โหมันสดชื่นไปหมดเลยความสุขมันเต็มมันสุขคนละฟีลกับคนวันศุกร์ นะคะ คือมันมีความสบายใจมันมีความสดชื่นมันมีความหอมหวาน ไปไหนมาไหนหรือแม้แต่สายศัลยกรรม นะคะที่ชอบแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งเติมเสริมแต่งอะไรก็แล้วแต่นะคะสรรหาตัวเองให้มีสิ่งที่ดีขึ้น ก็ถ้าคนดวงดีก็คงจะสำเร็จ นะคะอย่าลืมว่าการศัลยกรรมถ้าดวงไม่ดีไปก็คือมันมีเรื่องบาดเจ็บด้วยก็ขอให้พิจารณาตนเองว่าหรือแม้แต่การลงทุนบางสิ่งบางอย่างตลาดหวยตลาดหุ้นอะไรก็แล้วแต่มันก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงมากนะคะวิถีชีวิตเจริญเติบโตเลยแหละหรือคุณอยากจะทำอะไรหรือคุณลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอกาสที่มันจะได้ผลน่ะ คือสมมุติว่าตั้งเป้าไว้แค่5มันอาจจะได้7ได้8ได้9คนดวงดีมากๆทำบุญทำทานมามากๆก็อาจจะได้10คนเกิดวันพุธราหู ครบอย่างอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู บางท่านงอนอาจารย์รอฟังตั้งนานอาจารย์ลืม บางทีโม้ไปโม้มาแล้วลืม ไม่ได้จดไว้ด้วยค่ะไม่ได้จดไว้ด้วยคิดอะไรออกก็พูด คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเป็นสาย นักหมุนเงิน นักหมุนเงิน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านหมุนแล้วรอด ร่ำรวยเหมือนเดิมหรือหมุนแล้วรุ่งริ่งกลายเป็นหนี้เป็นสิน พื้นดวงของทุกท่านจะเป็นตัวบอกนะคะแล้วการเดินทางของดาวจรก็คือช่วงที่ดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวใหญ่ก็อาจจะ ทำให้ท่านคิดผิดหลงผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวในระดับที่สูงหน่อยแต่ว่าหลังวันที่ 13 พฤษภาคมดาวเจ้ากรรมนายเวรอ่อนกำลังลงซึ่ง ถ้าอยากจะเคลียร์อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างก็ลุยได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่ามันอยู่ที่พื้นดวงของส่วนบุคคลด้วยนะคะอย่าฟังคำทำนายภาพรวมของหมอดูอย่างเดียวหรือถ้าบอกว่าใครฉลาดก็ฟัง10หมอแล้วก็มาปรับประโยชน์ใช้ก็ได้ท่านก็เสียสละเวลาถ้าฟังละ แล้วก็ ถ้าไม่อยากเสียเงินให้หมอดูส่วนตัวบางคนก็เอาแพงอะเนาะบางคนมีตังค์แหละแต่ว่าไม่อยากจ่ายอย่างนี้เป็นต้น แล้วตอนนี้ค่ะ วิถีชีวิตของคุณน่ะ กำลังดิ้น เพื่อที่จะหาทางเจริญเติบโต ในส่วนที่คุณคาดหวังขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณแล้วล่ะว่าคุณคาดหวังเรื่องอะไร นะคะคุณคาดหวังเรื่องอะไร แล้วมันจะเป็นประโยชน์หรือไม่หรือชีวิตมันอาจจะ มันเป็นไปตามแผนไหมว่า จะสูสีกับคนเกิดวันพฤหัสบดีหรือเปล่า หรือสูสีกับคน มันจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าบอกว่าเพียรพยายามพยายามพยายามแล้วคุณกำลังจะเปลี่ยนตัวเองอาจจะจากบ้านนอกมาอยู่ในเมืองอาจจะอยู่ประเทศไทยไปอยู่เมืองนอกหรือคุณกำลังเพียรพยายามที่จะหนีจากสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างหรือเตรียมตัวบางสิ่งบางอย่างที่จะ สมมติอาจจะเป็นสายเกษียณอย่างนี้เป็นต้นก็คือเตรียมแผนไว้ละกำลังวางรากวางฐานนู่นนี่นั่นไว้เดี๋ยวเกษียณใน สิ้นปีงบประมาณ2568นี้จะไปอยู่ยังไงจะทำยังไงอาจอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎที่เกิดวันพุธกลางคืน นะคะ ดาวราหูซึ่งเข้าสู่เรือนภพมรณะทำคลิปออกไปแล้วนะคะถ้าใครสนใจที่บอกว่าเอ้ยตอนนี้ ดาวมันบอกว่าเรากำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคนโชคดีก็คงจะร่ำรวยมหาศาลในเรื่องของการลงทุนหรือบางคนอาจจะขายบ้านขายที่ขายทางหรือบางคนกำลังสรรหาความโชคดีบางสิ่งบางอย่างแล้วก็สำเร็จแต่ดาวราหู ไม่ใช่ แต่ดาวศุกร์อะค่ะ มันคือดาวที่ทำให้เราติดสวยติดสุขติดเซ็กติดของกินอร่อยอร่อยติดความหรูหราฟู่ฟ้าติดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลักษณะของทุ่งลาเวนเดอร์นะคะแล้วตอนนี้มันทำปฏิกิริยากับ ทั้งโลกมากมายก่ายกองถ้าความรักจะฉาวโฉ่ถ้ามีเรื่องฆ่ากันตายเพราะความรักหรือมันมีการ กัดกันในเรื่องของการเงินหรือตลาดโลกซึ่งมันผันผวนในเรื่องของตลาดการลงทุนอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ค่ะมันสุ่มเสี่ยงมากเลยที่สำคัญ ดวงเมืองดวงโลกก็คือการที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยค่ะมันไปเชื่อมสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินการรายได้ถ้าส่วนตัวก็คือกระเป๋าส่วนตัวของคนถ้าเป็นสังคมก็คือระบบเศรษฐกิจของประเทศถ้าระดับโลกก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะค่าเงินเอ่ยไม่ว่าจะค่าทองเอ่ยมันผันผวนหมดเลย หรือแม้แต่คอลเซ็นเตอร์ 2-3 ปีมาเนี่ยค่ะมันโอ้โหมันเล่นงานหนักมากเลยใครซวยเท่านั้นที่จะโดนดูด เพราะว่าดาวมฤตยูซึ่งเข้าสู่ราศีพฤษภของดวงเมืองดวงโลกมันกำลังผ่องถ่ายชีวิตของคนรวยไปจนคนจนไปรวยหรือใครที่มีฐานบุญเก่าดีก็คือรวยก็คือรวยหรือคนที่ทำทานมาน้อย จนยังไงก็จนวันยังค่ำ หรือภายใน7ปีที่มันทำปฏิกิริยาบางคนอูดหาเงินได้มากๆสุดท้ายแล้วล้มก็มีขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของส่วนบุคคลถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินไม่อยู่ ลองเอาเงินไปทำอย่างอื่นซิซึ่งอาจจะไปลงทุนในรูปแบบของการออมทุนไหมหรือจะไปซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางซื้อรถที่มัน บางคนเก็บเงินสดไม่อยู่ไงคะเราจะต้องแปลงเงินเป็นทรัพย์สิน แปลงเงินเป็นทรัพย์สินส่วนใครที่กำลังรอขายที่ขายทางขายบ้านขายรถอยู่ที่ผ่านมามันขายไม่ได้สักทีนับ2ปีมาแล้วบางคนก็ทยอยขายไปละแล้วมันยังเหลืออยู่อีก5ปี ถ้าถึงคราวของท่านท่านก็คงจะได้ขาย นะคะ ดังนั้นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎการที่ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีที่9ถือว่าตอนนี้ ท่านกำลังอยู่ในโลกของความสุขมากมายก่ายกองภาพรวมของบุคคลทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะสุขมากสุขน้อยสุขแบบขอไข่หรือสุขแบบกอไก่อยู่ที่พื้นดวงส่วนบุคคลของท่านอีกทีหนึ่งค่ะ